งั้นก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิเคราะห์น้อง Ayaka อาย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 ากะ Ayaka น้องกะของเรานะฮะเรียกสั้นๆว่าน้องกะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาที่ ค่าพลังก่อนนะฮะ Ayaka ก็จะเป็นตัว 5 ดาวใช้ดาบเล็กนะครับธาตุน้ำแข็ง ซึ่ง เป็นตัว damage หลักนะ พลังโจมตีก็อยู่ที่ 342 นะครับ ซึ่ง ถือว่าใกล้เคียงกับตัวของเซียวนะ เซียวอยู่ที่ 349 342 นี่ก็ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับ อันนี้มันเพิ่ง buff เพิ่มรู้สึกก่อนหน้านี้จะ 30 320 330 มั้ง อันนี้เพิ่มมาเป็น 342 นะครับ ส่วนพวกพลังชีวิตกับพลังป้องกันก็ใกล้เคียงกับเซียวนะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วค่าพลังก็ถือว่าค่อนข้างสูง แล้วก็เติบโตเป็น crit damage ก็ ค่าพลังอะไรทุกอย่างที่ผมจะพูดเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูล closed beta นะครับ สำหรับ skill นะฮะเริ่มที่การโจมตีธรรมดา ก็เป็นการโจมตี 5 combo นะครับ แล้วก็ทำ damage ทั้งหมด 7 hit นะ damage รวมอยู่ที่ 623.11 อันนี้ก็ถือว่า สูงนะครับ แล้วก็ชาร์จโจมตีนะครับ มีชื่อว่า Judgment Cut จริงๆ ไม่ใช่หรอกผมตั้งให้เอง <laughs> Judgment Cut มันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้พ่อของ Ayaka เขาแสดงให้ดูนะครับ อ่ะคุณพ่อมาค่ะ นะฮะ คุณพ่อชื่อเวอร์จิลนะครับ <laughs> มันคือการฟันแบบไม่ต้องชักดาบอะ เนี่ยมันคือการฟันแบบเนี่ย ไม่ต้องชักดาบแต่ว่าศัตรูโดน damage นะครับ ซึ่งของ Ayaka ก็คล้ายๆของคุณพ่อนะ แต่ว่าไม่ได้ไกลเหมือนคุณพ่อนะครับ คือระยะมันเว้นห่างจากศัตรูได้นิดนึง แต่ไม่ได้ไกลเหมือนท่านเวอร์จิล แล้วก็ไม่สามารถใช้ตอนอยู่บนอากาศแบบนี้ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้รัวขนาดนี้นะ คือ ของ Ayaka เนี่ย พอเขาฟันเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมี delay ค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วเขาก็ต้องทำการแบบ โจมตีใหม่ ไม่เหมือนของพ่อเวอร์จิลที่เขาสามารถกดรัวๆได้กดกลางอากาศได้นะฮะ อันนี้คือเขา C20 แล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้ท่านพ่อแสดงให้ดูแล้วนะครับ มาข้อมูลคุณลูกกันต่อ ก็ ชาร์จโจมตีนี้ใช้พลังกาย 20 หน่วยนะครับ ซึ่งเทียบกับหน่อแมวเนี่ย หน่อแมวใช้ 25 แล้วก็ที่สำคัญมากก็คือไม่ผลักศัตรูให้กระเด็น เป็นชาร์จโจมตีที่ศัตรูไม่กระเด็น เพราะฉะนั้นเราก็ ชาร์จตีได้เรื่อยๆ ถ้าเราต้องการ โดย damage เนี่ยมันจะฟัน 3 ครั้งนะ แล้ว damage รวมมันจะอยู่ที่ 326.91 ซึ่งพอๆกับตัวของหนอแมวเลย หนอแมวก็อยู่ที่ประมาณ 325% นะครับ ที่ผมเอาหนอแมวมาเทียบเนี่ย จะสื่ออย่างหนึ่งก็คือว่า Ayaka เนี่ยเป็นตัวที่ชาร์จโจมตีได้แรงเหมือนตัวของหนอแมวนะครับ ส่วน สกิล dash มันจะเป็นการมุดพื้นนะครับ คล้ายๆของโมนา แต่จากที่ผมเห็นแอนิเมชันที่อัปเดตมาล่าสุดเนี่ย มันคล่องตัวกว่าโมนาเยอะเลยนะครับ ความเร็วในการมุด ความเร็วในการโผล่มาจากพื้นอะไรพวกนี้เนี่ย คล่องตัวกว่าโมนามากนะฮะ แล้วก็เวลาโผล่ขึ้นมาจากพื้นก็จะแปะธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูใกล้ๆ เหมือนของโมนาเหมือนกันโมนาแปะธาตุน้ำ แล้วก็ Ayaka จะได้ buff ทำให้การโจมตีธรรมดา โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง 5 วินะครับ ไอ้ตรงนี้สำคัญเพราะว่า Ayaka สามารถโจมตีเป็นน้ำแข็งได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งชงหยุนนะฮะ ส่วนพลังกายที่ใช้นะครับ ถ้าแค่มุดสั้นๆเนี่ยก็คือใช้ 10 วิ ใช้ 10 หน่วยนะครับพูดผิด แล้วก็ ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะใช้พลังกาย 15 หน่วยต่อวิในการมุดพื้นนะครับ มาที่สกิล E นะก็จะเป็นการทำ damage น้ำแข็ง ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยลอยขึ้นนะ ถ้าเป็นศัตรูแบบขนาดเล็กเหมือนพวกฮิดิชูก็จะลอยขึ้นได้ ซึ่งความกว้างเนี่ยประมาณไม้ตายของเซียงหลิงนะครับ ประมาณวงนอกของตัว ไม้ตายเซียงหลิงที่มันหมุนๆนะครับ ก็กว้างใช้ได้ แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยเมื่อก่อนมันช้า แต่ตอนนี้เขาปรับให้มันเร็วขึ้นนะครับ ส่วน damage เอาจริงๆไม่ได้แรงมาก ที่สกิลเลเวล10 อยู่ที่แค่ 430 นะฮะ แล้วก็ cooldown 10 วินะครับ เพราะฉะนั้นสกิลนี้ไม่ใช่สกิลที่เราเน้นเพื่อทำ damage แต่จะออกแนวมาเพื่อขัดจังหวะศัตรูแล้วก็สร้างอนุธาตุมากกว่านะครับ ส่วนไม้ตาย อันนี้เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะโหดมากนะฮะสืบทอดมาจากพ่อเวอร์จิลก็คือพอเรากดแล้วเนี่ยจะเป็นการสร้างพายุดาบน้ำแข็ง 1 อัน ไปข้างหน้านะครับ มันจะเป็น คุณนึกภาพเหมือนเป็นพายุของ เวนตี้เป็นลูกกลมๆ แต่ไม่ได้ใหญ่เท่าเวนตี้นะ ความใหญ่มันจะกว้างประมาณตัวฟาตุยตัวอ้วนๆที่ถือปืนน่าจะ เล็กกว่าฟาตุยตัวอ้วนๆนิดนึงนะครับ แต่เป็นกลมๆประมาณนั้นนะฮะซึ่งมันจะสร้างมา1ลูกแล้วก็ ปล่อยไปข้างหน้าไม่ได้เร็วมาก ซึ่งศัตรูที่โดนเนี่ย ก็จะโดน damage น้ำแข็ง เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง damage ที่ทำได้ จากข้อมูลหลุดในปัจจุบันเนี่ยมันทำ damage ได้ทั้งหมด 18 ครั้ง และพอมันหมดเวลาเนี่ย มันจะระเบิดแล้วทำ damage น้ำแข็งอีกรอบหนึ่งคือ damage รวมทั้งหมดเนี่ย19 ฮิตนะครับ แล้วก็ ถ้า ศัตรูขนาดเล็กโดนตัวพายุดาบเนี่ย ศัตรูมันจะโดนผลักไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดไปพร้อมกับตัวพายุนะฮะแต่ถ้าเป็นศัตรูขนาดใหญ่หรือพวกกำแพงหรือศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งอยู่เนี่ย ตัวของพายุดาบเนี่ยมันจะหยุดอยู่กับที่หยุดกับที่ตัวศัตรูนั้นนะครับแต่มันก็ยังทำ damage เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น ถ้า ข้อมูลไม่ได้ผิดไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ damage ต่อเนื่องที่เลเวล 10 202%เนี่ยทำ damage ได้สูงสุด 18 ครั้ง แล้วระเบิดนะครับ damage รวมอยู่ที่ 3,941.73% ซึ่งอันนี้ผมก็ไปเช็คจากในกลุ่มของ Ayaka มา เขาก็พูดไปในทางนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าข้อมูลหลุดไม่ได้ผิดอะไร ที่ดูแอนิเมชันแล้วก็นับจำนวนการปัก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 ของพายุดาบผมก็ไปนั่งนับในวิดีโอนะมัน 18 ครั้งแล้วระเบิดนะครับ ถ้ามันไม่ผิดอะไรจริงๆเนี่ย มันจะเป็นไม้ตายที่แรงโคตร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 นะแรงแบบแรงบัดซบเลยนะครับ ถ้าโดนเต็มๆแรงมากจริงๆนะฮะ ก็ตัวพายุดาบเนี่ยจะมีระยะเวลาทั้งหมด 5 วินะครับ ก็ที่ทำ damage 18 ครั้งอะภายใน 5 วิแล้วค่อยระเบิด ส่วน cooldown 20 วิ พลังงานใช้ 80 หน่วย นะครับ มาที่พรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ติดตัวก็คือเมื่อ Ayaka ครับของเลื่อนขั้นอาวุธ ก็จะมีโอกาส 10%ที่จะได้ของแถมเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้น 1 นะฮะ ก็หลังกด skill E Ayaka จะได้โบนัสความเสียหายการโจมตีธรรมดา และชาร์จโจมตี 30%เป็นเวลา 6 วิ คือ skill E ของ Ayaka มี cooldown 10 วินะครับ แต่ว่า buff มันอยู่แค่ 6 วิเท่านั้น buff มันจะไม่ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เลื่อนขั้น4ก็คือเมื่อแปะธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรู ด้วยการโผล่จากมุดพื้น ย้ำนะว่าคุณต้องทำการมุดพื้นแล้วโผล่ขึ้นมา แล้วพอมุดโผล่ขึ้นมาศัตรูติดน้ำแข็งเนี่ย Ayaka ก็จะฟื้นพลังกาย 10 หน่วย พร้อมกับได้โบนัสความเสียหายน้ำแข็ง 10%เป็นเวลา 10 วิ อันนี้เงื่อนไขไม่ได้ยาก คุณแค่ต้องอยู่ใกล้ศัตรูแล้วคุณก็ทำการมุดบ้างเป็นระยะนะครับ แต่ว่า 10 วินาทีเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเล่นสักพักหนึ่งก็น่าจะคล่อง แค่ dash โผล่มาโดนศัตรูแค่นั้นเอง ตอนนี้นะครับภาพรวม gameplay ในการเล่นตอน C0 นะ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า คุณทำการ dash เข้าหาศัตรูก่อน เพื่อเอาโบนัสความเสียหายน้ำแข็ง 10% นะครับ จากนั้น ที่คุณ dash เมื่อกี้เนี่ยคุณก็ได้ในส่วนของการโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็ง 5 วิด้วย หลังจากนั้นแล้วถ้าคุณมี skill E คุณก็กด skill E เพื่อเอาโบนัสความเสียหายการโจมตีธรรมดาและชาร์จโจมตี พอ dash เสร็จแล้ว skill E เสร็จแล้วก็เป็นในส่วนของพวกการโจมตีธรรมดากับชาร์จโจมตีนะครับ ซึ่ง Ayaka เนี่ย จะสแปมการชาร์จโจมตีรัวๆแบบเคอร์ชิงไม่ได้ เนื่องจากว่ามันมี delay ค่อนข้างนานหลังจากที่ชาร์จโจมตี ที่ในกลุ่มเขาคุยกันเนี่ย combo ที่ทำ damage ได้ดีที่สุด จะเป็นการโจมตีธรรมดาประมาณ 2 ครั้ง แล้วก็กดชาร์จโจมตี จากนั้นกด dash เพื่อ cancel animation หลังการชาร์จโจมตีที่มันช้านะครับ มันก็จะวนเป็น โจมตีธรรมดา 2 ครั้งชาร์จโจมตี แล้วก็ dash cancel จากนั้นก็วนมาโจมตีธรรมดา แบบนี้เรื่อยๆ อันนี้คือ pattern การวน combo นะครับ หรืออาจจะโจมตีธรรมดา 4 ครั้งก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้โจมตีครบ 5 ครั้ง เพราะว่าครั้งที่ 5 เนี่ย มันจะคล้ายๆกับตัวของเคอร์ชิงที่ ครั้งสุดท้ายมันจะเป็นการพุ่งซึ่งใช้เวลานานแอนิเมชันมันนานนะครับ ก็โจมตีธรรมดาประมาณ 2-4 ครั้งแล้วชาร์จโจมตีแล้วก็ dash วนไปเรื่อยๆนะฮะพอ skill E เสร็จก็ใช้ skill E เพื่อเอา buff ส่วนไม้ตายก็ ประมาณว่าพร้อมเมื่อไหร่จังหวะอยากกดเมื่อไหร่ก็กดประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น pattern การเล่นเนี่ย ไม่ได้ยากผมว่ามันจริงๆก็แอบคล้ายๆเคอร์ชิงนะ มี skill กับไม้ตายมาเสริม damage แต่หลักๆแล้วก็เน้นไปที่การโจมตีธรรมดากับชาร์จโจมตีสลับกัน แต่ว่า Ayaka เนี่ยจะเหมาะเล่นเป็นน้ำแข็ง ไม่เหมาะเล่นเป็นกายภาพ เพราะว่า ถ้าคุณเล่น Ayaka เป็น damage หลักเนี่ย คุณก็ต้องมีจังหวะ dash หลบศัตรูอยู่แล้ว ซึ่งทุกครั้งที่ dash เนี่ย Ayaka จะตีเป็นธาตุน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่น Ayaka เป็นกายภาพนะ คุณต้องหาตัวโล่มาใส่โล่ให้ แล้วคุณก็ไม่ dash เลยคุณถึงจะเล่น Ayaka เป็นกายภาพได้นะครับ ซึ่งถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันฝืนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Ayaka เล่นได้หลักๆหนึ่งสายเท่านั้นก็คือเป็นตัว damage น้ำแข็ง สำหรับกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวแรก เมื่อการโจมตีธรรมดา ที่เป็นธาตุน้ำแข็งของ Ayaka โดนศัตรูนะครับ มีโอกาส 50% ที่จะลด cooldown ของ skill E ลง 0.3 วินาที โดยที่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทุก 0.1 วินาที เอาจริงๆ กลุ่มดาวนี้จัดว่าแย่มากในปัจจุบัน ถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะครับ คือมันลด cooldown ได้น้อยมาก ต่อให้มีกลุ่มดาวนี้เนี่ย คุณก็ยังใช้ skill E ได้ไม่บ่อยอยู่ดี แล้วคุณก็รักษา buff ในส่วนที่เพิ่ม damage การโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตี 30% เนี่ย ให้อยู่ตลอดไม่ได้อยู่ดี คือกลุ่มดาวนี้ในปัจจุบันแย่มาก ผมคิดว่าเขาต้อง buff ส่วนกลุ่มดาวที่ 2 ก็คือพอเรากดใช้ไม้ตายเนี่ย มันจะสร้างพายุดาบขนาดเล็กเพิ่มอีก 2 ลูก คือลูกหลัก มันจะไปข้างหน้า ส่วนลูกที่เพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มดาวเนี่ย มันจะเฉียงไปทางซ้ายกับทางขวานะครับ ข้างละ 1 ลูก โดยที่แต่ละลูกเนี่ยทำ damage ได้ 20% จาก damage ของตัวลูกหลักนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าเรากดใช้ใกล้ศัตรูมากๆ แล้วศัตรูโดนทั้ง 3 ลูกเนี่ย damage มันจะกลายเป็น 140% หรือเปล่านะฮะเป็นแบบลูกใหญ่บวกกับลูกเล็ก 2 ลูก อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ แต่โดยรวมแล้วกลุ่มดาวนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ โอเคอยู่ ส่วนกลุ่มดาว 3 เพิ่มเลเวล skill ไม้ตาย3เลเวล อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมาก เพราะว่าไม้ตาย Ayaka แรงมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันทำให้แรงขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ถือว่าดีเลย คราวนี้มากลุ่มดาว 4 ก็คือศัตรูที่โดน damage จากไม้ตายนะครับ จะโดนลดพลังป้องกันลง 30% เป็นเวลา 6 วิ อันนี้โหดมากเลย เพราะว่าลดพลังป้องกัน 30% เนี่ย ก็คือศัตรูจะโดน damage แรงขึ้น 18% นะครับ และโดนแรงขึ้นจากทั้งทีมไม่ใช่แค่ Ayaka อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะโหดมากๆ ส่วนกลุ่มดาว 5 เพิ่มเลเวลสกิล E 3 เลเวล อันนี้ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสกิล E มันเบา แล้วก็กลุ่มดาว 6 นะครับ เมื่อการโจมตีที่เป็นธาตุน้ำแข็งของ Ayaka ติดคีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสกิลโจมตีธรรมดาหรือไม้ตายนะครับ ขอแค่เป็นธาตุน้ำแข็งแล้วติดคีเนี่ย ตัวของ Ayaka นะครับ ก็จะได้ในส่วนของโบนัส damage เนี่ยเพิ่มขึ้น 10% เป็นเวลา 3 วิ ซ้อนได้ 5 ครั้งนะ โดยที่เอฟเฟกต์เนี้ยเกิดขึ้นได้ทุก 0.1 วิ ก็ถ้าคุณมีอัตราคีพอประมาณ คุณก็เอาให้เต็ม 5 ครั้งไม่ยาก คุณก็จะได้โบนัส damage 50% ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะสูง นะครับ ตีว่า Ayaka จะ damage เพิ่มประมาณ 30% ได้ นะครับ จากกลุ่มดาวที่ 6 อันนี้นะฮะ 25-30% โดยประมาณ จากปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ากลุ่มดาวที่ค่อนข้างสำคัญคือกลุ่มดาว 3 นะฮะ แล้วก็กลุ่มดาว 4 จากนั้นก็มา 6 นะครับ กลุ่มดาว 1 จัดว่าค่อนข้างแย่ กลุ่มดาว 2 ยังต้อง test ก่อนนะฮะ แต่ว่าที่ดีแน่ๆก็คือ 3 4 6 นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูเขาปรับ แล้วก็ตอนเล่นจริงนะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ ผมมองว่าเหมาะกับ Ayaka มาก จะเป็นอาวุธที่เข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่า Mist Splitter Reflection ผมขอเรียกว่าดาบ Mist ละกันนะฮะ ก็ base พลังโจมตีอยู่ที่ 48 สูงมาก แล้วก็ได้ออฟลองเป็น cri damage ซึ่งเข้ากับ Ayaka มากๆนะครับ ความสามารถก็คือเพิ่มโบนัส ธาตุทุกธาตุได้ให้คนถือนะฮะ 12% ถึง 24% นะครับ ตามตารางนี้แถวนี้ ส่วนความสามารถที่ 2 ก็คือการถือตัว Mist Splitter Seal 1-3 stack เนี่ยจะเพิ่มโบนัสธาตุของตัวละครตัวนั้นขึ้น XYZ ก็คือ ถ้าคุณถือ 1 stack นะครับ มันก็จะเพิ่ม 8% ถ้า 2 stack ก็ 16% 3 stack ก็ 28% นะฮะ ถ้าคุณมีขัด 5 มันก็จะกลายเป็น 16 32 56 นะครับ ซึ่งถ้ารวมกับโบนัสธาตุที่ได้มาตลอดเนี่ย ที่ขัด 5 นี่คือได้ 70% เลยนะฮะ แล้วตัวโบนัสธาตุเนี่ยจัดว่า โหดมาก นะครับ มันโหดกว่าพลังโจมตีนะฮะ ดาบนี้ดีมาก ส่วนเงื่อนไขการรับ seal มันจะคล้ายๆธนูเมื่อวาน เดี๋ยวอธิบายสำหรับคนที่เมื่อวานไม่ได้ดูแล้วกัน ก็คือว่าตัว seal เนี่ย ผมจะขอเรียกว่าเป็นซีล A B C นะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีวิธีการรับที่แตกต่างกัน และคำนวณเวลาแยกกัน อย่างเช่น seal A เนี่ยมีเงื่อนไขว่า คุณต้องโจมตีธรรมดาเป็นธาตุ นะครับ คุณจะได้ seal A 5 วินาที Seal B ก็คือคุณต้องใช้ไม้ตายนะครับ คุณจะได้ Seal B มา 10 วินาที แล้วก็ Seal C เนี่ย เมื่อพลังงานไม้ตายไม่เต็ม ย้ำนะว่าไม่เต็มนะครับ คุณจะได้ Seal C ตลอด แต่เมื่อพลังงานไม้ตายเต็มเท่าไหร่ Seal จะหาย เพราะฉะนั้นถ้าไม้ตายคุณพร้อมใช้คุณก็กดเลยนะครับ ซึ่ง เงื่อนไขของ COA เนี่ยก็คือทำให้คุณได้แค่ COA นะ คุณไม่สามารถใช้เงื่อนไขของ COA ในการเก็บ COB หรือ COC ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ได้ทั้ง3 Seal พร้อมกันเนี่ย คุณต้องทำทั้ง 3 เงื่อนไข ให้มัน สำเร็จในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ มันก็จะใช้ยากนิดนึง แต่ถามว่ามันใช้กับ Ayaka ได้ไหม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่า Ayaka เนี่ยเขาตีเป็นน้ำแข็งได้อยู่แล้ว COA ไม่มีปัญหา COB เมื่อใช้ไม้ตาย Ayaka จะมี cooldown 20 วินะครับ ไม้ตาย เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่มาก uptime แค่ประมาณครึ่งเดียว แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ ส่วน CC ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร พลังงานไม้ตายไม่เต็มนะครับ พอจังหวะมันเต็มเราก็กดเนาะไม่ยากนะฮะ เพราะฉะนั้นอาวุธอันนี้ base โจมตีสูง ได้เป็น crit damage บวกโบนัสธาตุ มหาศาล นะครับ มันจะมี artifact ใหม่มาอีกอันนึงนะครับ artifact ชื่อว่า Seal of Insulation เอฟเฟกเมื่อใส่ 2 ชิ้นก็คือเพิ่มในส่วนของฟื้นพลังงาน 20% นะ แล้วก็เอฟเฟก4ชิ้น เพิ่ม damage ของท่าไม้ตายตัวละคร โดยจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มเนี่ยเท่ากับ 30% ของค่าฟื้นพลังงานของตัวละคร เพิ่มได้สูงสุดที่ 75% ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวละครของคุณมีฟื้นพลังงาน 200% เนี่ย ไม้ตายก็จะแรงขึ้น 60% นะครับ คือเวลาเล่นจริงๆ มันไม่ได้แรงเพิ่มขึ้นมา 60% จริงๆ หรอกนะ มันมี diminishing return ที่ มันต้องไปรวมกับพวกตัวโบนัสความเสียหายธาตุต่างๆ นะครับ แต่ถามว่าเพิ่มเยอะไหมก็เยอะ มันก็จะเหมาะกับตัวละครที่ใช้ ไม้ตายแบบค่าพลังงานเยอะๆ รวมถึงต้องใช้ในส่วนของฟื้นพลังงานเยอะอยู่แล้ว อย่างเช่นตัวของเป่ยโถเนี่ยใช้ 80 หน่วย โมนาใช้ 60 แต่โมนาเราก็ มีฟื้นพลังงานอยู่แล้วนะฮะเซียงหลิงก็ต้องใช้ฟื้นพลังงานเยอะ 200% ยังเหนื่อยเลยนะครับ พวกตัวไม่ตายแรงๆอ่ะซินเหยียนก็ได้ชายก็ได้กันยูใส่ support ก็ได้นะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ ว่า ถ้าคุณจะเอาตัวไหนมาเน้นกดไม้ตาย ผมว่าเซตนี้ก็ใช้ได้แทบทุกตัวนะครับ ถามว่ามันเหมาะกับ Ayaka ไหม จริงๆแล้วมันไม่ได้เหมาะมากหรอก เพราะว่า Ayaka เนี่ยมันมีเซตอื่นที่ดีกว่า แต่ว่าเอามาให้ดูเป็นไอเดียนะครับ จริงๆ Ayaka ถ้าคุณเอามาเล่นเน้นไม้ตายก็ เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าจะพอได้ ส่วนอันนี้ก็คือสรุปบิวที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นที่สุดก็คือ Ayaka damage หลักธาตุน้ำแข็งนะโดยเล่นเป็น combo แช่แข็งนะครับคือจริงๆแล้วน้ำแข็งเนี่ยมันเล่นได้2แบบคือแช่แข็ง เป็นน้ำแข็งผสมน้ำกับแบบ reverse melt ก็คือ เป็นละลายนะครับแต่ว่าผมมองว่าละลายเนี่ยเล่นค่อนข้างจะยากอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่แน่ใจว่า Ayaka เอามาเล่นละลายจะโอเคไหมมันมีเรื่องของการใส่ธาตุนะครับอย่างชาร์จโจมตี Ayaka นะครับ มันโจมตี3ครั้งผมยกตัวอย่างฮูเต๋าเนี่ย การชาร์จโจมตีเขาแรงและเขาทำ damage ครั้งเดียวแบบรุนแรงรวมถึงมันทำละลายได้ทุกครั้ง มันเลยเป็นตัวที่เล่น combo ซิงชิวได้โหดมากในการทำละลายทำระเหยนะครับทำระเหย แต่ของ Ayaka เนี่ยมันชาร์จโจมตีมันแบ่ง damage เป็น3ครั้งซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะติดระเหยได้ทั้ง3ครั้งไหมถ้ามันติดระเหย3ครั้งได้เนี่ยคุณอาจจะเล่น Ayaka สายชาร์จตีเป็นระเหยก็ได้ ละลายสิ <laughs> นั่นแหละนะครับเป็น Ayaka ชาร์จตีละลายก็ได้แต่เรายังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอ มาดูแค่บิวน้ำแข็งก่อนที่เล่นได้ชัวร์ๆแล้วกันนะฮะ กลุ่มดาวสำคัญก็3 4 6นะครับ skill ที่เน้นอัพก็คงเป็นโจมตีธรรมดากับไม้ตายน่าจะอัพคู่กันไปส่วน skill E เนี่ยจะทิ้งไว้แค่6ก็ได้นะครับ อาวุธก็แน่นอนว่าอาวุธใหม่ อันดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เป็นพวกตัวอย่าง Summit Shaper นะดาบหินดาบ Skyward แล้วก็ตามด้วยอากิล่าสาเหตุที่ผมไม่ได้พูดถึงเจดเนี่ยเพราะว่า เวลาคุณเล่นจริงๆนะครับเซตที่ดีที่สุดคือเซตสีน้ำแข็ง แล้วคุณจะมีสันพ้องน้ำแข็งอีกมันจะกลายเป็นว่า Ayaka เนี่ยจะได้อัตราคีสูงมากๆแล้วถ้าคุณใช้ดาบเจด อัตราคีมันจะล้นนะครับคือถ้าใครมีถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เพียงแต่ว่าอัตราคีมันจะล้นผมก็เลยมองว่า มันอาจจะไม่ได้เป็น choice ที่ ดีมากสำหรับ Ayaka นะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวดาบอย่าง Summit หรือ Skyward Blade เพื่อเอาไม้ตายบ่อยๆก็น่าจะเป็น choice ที่โอเคกว่านะครับหรืออากิล่าที่มี base โจมตีสูง แต่ว่ามันบวกโบนัสกายภาพก็เลย ตกลงมานะครับส่วนดาบดำนี้โอเคอยู่อัตราคีไม่ได้ถึงกับสูงมากแล้วก็เพิ่มความแรงในการชาร์จโจมตีธรรมดาเนาะ ก็น่าจะพอใส่ได้นะครับ แล้วก็อาวุธอื่นๆ Mac Kit Food Fillet Blade ตามที่แต่ละคนมีนะฮะ Artifact ก็แน่นอนสีน้ำแข็งนะครับบวกอัตราคี 40% โหดมาก perfect เลยอันนี้นะฮะ Artifact ใหม่เผื่อใครจะเล่นสายไม้ตายนะครับ Retracing Bolide ก็ใช้ได้บวกโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีโล่หนา หรือถ้าไม่มีจริงก็ใช้สี Gladiator ก็พอได้ พวก artifact ผมคิดว่านาฬิกาก็คงไปโจมตีนะครับ แต่ถ้าคุณใช้อาวุธบวกโจมตีเยอะๆ อย่างเช่นตัวของซัมมิตอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะใช้เป็น ER ฟื้นพลังงาน เพื่อให้กดไม้ตายได้บ่อยขึ้น ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าจะได้ ถ้วยก็โบนัสน้ำแข็งหมวกก็โอกาสคี damage คีนะ ออฟลองก็โอกาสคี damage คีโจมตีแล้วก็ฟื้นพลังงาน ตัว combo ก็แน่นอนถ้าจะให้แช่แข็งสบายที่สุดก็ซิงชิวนะครับ หรือใครอาจจะอยากเล่นเป็นโมนาก็น่าจะได้นะ เพราะว่า จังหวะที่โมนากดไม้ตายเพื่อ buff damage แล้วตามด้วยไม้ตาย Ayaka เนี่ย ผมว่ามันน่าจะแรงมากนะครับ ก็เป็นทางเลือกได้ ตัวน้ำแข็งเอามาช่วยฟื้นอนูธาตุแล้วก็ทำสันพ้องน้ำแข็งนะครับ ชงหยุนถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเพราะว่า Ayaka เขาตีเป็นน้ำแข็งได้อยู่แล้ว แต่ว่า ชงหยุนฟื้นอนูธาตุก็โอเค บวกความเร็วในการโจมตี ลด cooldown skill มีลดต้านทานน้ำแข็งด้วย ผมมองว่ามันก็เป็น choice ที่โอเคเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นดิโอนาเอามาฮิวมาโลอันนี้ก็ดีมากอยู่แล้วนะครับโรซาเลียก็ ฟื้นอนูธาตุได้ตัว damage เสริมเพิ่มอัตราคีได้ เบนเน็ตก็เป็นเบนเน็ตจงหลีก็เป็นจงหลีนะครับ <laughs> เทพไฟกับเทพหินอ่ะไม่ต้องพูดเยอะเนาะตัวธาตุลมก็มาใส่เซตสี่ลมเพื่อลดต้านทานน้ำแข็งนะครับ อาจจะใช้เป็นเวนตี้เป็นซูโคสก็ได้นะแต่ว่าจีนมันฮิลได้ ก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ กันยูได้ไหมกันยูก็ได้นะ ลืมไปตัวน้ำแข็งจะใช้กันยูก็ได้ครับ แค่เอาตัวสีดาวมาใส่นะกันยูเผื่อหลายคนไม่มีได้ครับได้ โอเค โดยสรุปนะครับ Ayaka เนี่ยก็จะเป็นตัว damage หลักธาตุน้ำแข็งที่มีจุดเด่นอยู่ที่ เป็น damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับ เน้นไปที่การโจมตีธรรมดากับชาร์จโจมตีสลับไป แล้วก็มีไม้ตายที่รุนแรง แต่ว่าไม่ได้กว้างมากนะครับ แล้วก็เขาใช้พลังงานไม้ตายค่อนข้างเยอะ ผมคาดว่าจุดอ่อน Ayaka หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นพลังงานไม้ตาย คล้ายๆกับตัวของยูล่าที่ไม้ตายแรง แต่ว่าฟื้นพลังงานเองค่อนข้างช้า ก็ควรจะต้องมีตัวน้ำแข็ง 1 ตัวมาช่วยฟื้นพลังงานให้นะครับ ก็จะได้ใช้ไม้ตายได้บ่อย นะครับ เป็นตัว damage หลัก เน้นเป้าหมายเดี่ยวนะฮะ damage หมู่ไม่ค่อยเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับ จากข้อมูลที่มี คำถามสำคัญนะครับ มีเงินแค่ 2599 อยากได้ Ayaka ทำยังไง ก็แน่นอนนะครับ เทคนิคของช่องก็คือเติมผ่าน PowerPay นะฮะ พอดีเลยนะครับ จบเนื้อหา <laughs> ก็อยากได้ดาบใช่ไหม อยากได้ Ayaka ใช่ไหม ดาบ Ayaka มันเท่มากเลยนะ เติม PowerPay นะครับ 2599 เนี่ยเติมแพ็กเกจแพงสุดได้เลยนะ บอกเลยว่า perfect มากๆนะครับ คือผมก็อยากได้นะดาบ Ayaka ผมบอกเลยว่าดาบมันเทพมาก อันนี้คือไม่ได้ว่าจะขายของ แต่ดาบมันโหดจริงนะครับ แล้วมันไม่ใช่โหดแค่ Ayaka มันใช้กับหน่อแมวได้ด้วยนะครับ อยากได้จริงๆนะ